ว่ามันจะทำ มันบอกว่ามันจะทำ มันบอกว่ามันจะทำให้เราตาย มันบอกว่ามันจะทำ มันบอกว่ามันจะทำ มันบอกว่ามันจะทำให้เราตาย มันบอกว่ามันอยากเห็น มันบอกว่ามันอยากเห็น มันบอกว่ามันอยากเห็นว่าเราไม่เหลืออะไร มันอยากให้เราอับจน มันอยากให้เราอับจน มันอยากให้เราอับจนเป็นที่สุด แต่แล้วมันก็ผิดหวัง แชรับแชรับแชรับ เพราะเราว่าเราสู้ทน เพราะว่าเราสู้ทน แล้วมันก็เลยผิดหวัง มันไม่ได้เห็นในสิ่งที่มันต้องการ มันไม่ได้เห็นในสิ่งที่มันต้องการ แล้วมันก็เจอเวรกรรม แล้วมันก็เจอเวรกรรม แล้วมันก็กำลังอับจน มันกำลังอับจน มันบอกไม่มีจะกิน มันบอกไม่มีจะกิน ก็เพราะว่ามันทำร้ายคนอื่น เวรกรรมมันตามมันทัน เวรกรรมมันตามมันทัน มันทัน แล้วมันกำลังอับจน ในสิ่งที่มันได้ทำ ในสิ่งที่มันเคยทำกับเรา คนเราไม่ได้เกิดมา เพื่อให้คนถึงโลกรัก จึงไม่แปลกนัก ที่จะมีคนรักและคนเกลียด อโหสิกรรมให้แก่สัมภเวสีทุกตน จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันเลย เป็นคนดีก็ถูกทำร้าย พอเป็นคนร้ายก็หาว่าเลว เพราะว่าเขาเป็นคนดีเกินไป เขาเลยคิดไม่ถึง ว่าจะเจอคนเลว ไม่ใช่ว่าเขาโง่หรอกนะ แค่เขาคิดไม่ถึงว่าจะเจอคนเลว เพราะว่าเขาดีเกินไป เขาเลยคิดอะไรเลวๆไม่เป็น เพราะว่าเขาดีเกินไป เขาเลยคิดอะไรเลวๆไม่เป็น เขาคิดไม่ถึงว่าจะเจอคนเลว เงียบไม่ใช่ว่าโง่ บางคนเขารู้ทุกอย่าง แต่เขาไม่อยากพูด และฉันก็หวังว่าเธอจะคิดขึ้นมาได้ แต่คงไม่มีวันนั้น มันคงไม่มีวันนั้น ตำลึงข้างริมรั้ว หรือจะเป็นมะละกอผัดไข่ จุดนั้นเราก็ผ่าน ไม่ว่าจะเป็นยอดมันหรือเป็นยอดกระถินยอดอะไร เราก็ผ่าน ดีที่ยังไม่กินหญ้า ดีที่ยังไม่กินยอดหญ้า มะละกอต้มไงหรือจะเป็นยอดมะม่วงอ่อน จุดนั้นเราก็ผ่าน รันทดชีพชีวิตกู รันทดชีพชีวิตกู รันทดชีพ เป้งเลย เป้งเป้งเป้งเลย เราก็ยังสู้ทน เราก็ยังสู้ทน เท่าไรตะเกียกตะกายเท่าไร กว่าจะผ่านจุดนั้นมาได้ กว่าจะมีกว่าจะมีอะไรสักอย่าง ก็ยังจะมา โหดร้าย